สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Volkswagen ไอ ดี สาม โอ้โห ผมรอตั้งนานแล้วนะกว่าจะได้ลองคันนี้อ่ะ ไอ ดี สาม นะมันสำคัญมากเลยที่ยุโรป เพราะว่าคนยุโรปเขาชอบ Volkswagen แล้วก็มันก็ไม่ค่อยแพงไปเออจริงๆมันก็แพงนิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่ได้แพงมาก ก็คันนี้นะมันคงจะขายดิบขายดีเลยที่ยุโรปมา นอร์เวย์ก็มาปะเลอะเลยเนี่ย อันนี้เป็น first edition แล้วก็มันมี สาม trim level มี first edition ที่มันแค่ชื่ออย่างนี้ แล้วก็มี plus แล้วก็มี max และอาทิตย์หน้าผมจะได้ลอง plus กับ max ตอนนี้เราลองที่มันต่ำสุดก่อน แล้วก็อันนี้มันจะเป็น สิบเก้าไอ้สิบแปด นิ้วนะล้อเป็น สิบแปด นิ้ว Bridgestone Bridgestone Turanza Eco สองร้อยสิบห้า ห้าสิบห้า สิบแปด <laughs> ก็ดี แล้วก็ข้างหลังนะเบรกข้างหลังนี่เป็น drum brake นะมันไม่ใช้ disc brake หรอก เพราะว่ารถไฟฟ้าไม่ต้องการเบรกแรงก็ได้ อันนี้มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับสนิมอะไรนะ ข้างหน้าก็เหมือนกันเป็น สองร้อยสิบห้า ห้าสิบห้า สิบแปด เหมือนกันเลย ถ้าเป็น plus มันจะเป็น สิบเก้า นิ้ว แล้วถ้าเป็น max มันจะเป็น ยี่สิบ นิ้ว สิบเก้า นิ้วมันมันมันเก็บเสียงดีกว่า แล้วก็ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า ไม่รู้ว่าเราเปิดนี้ได้ไหมอันนี้โอเค ข้างหลังก็มีที่เยอะนะเนี่ยมี สิบสอง โวลต์ เดี๋ยวเราจะเราจะรีวิวรถทีหลังนะ แต่ว่าคันนี้มันไม่มีกล้องกล้องถอยหลังเลย <laughs> วันนี้เราจะโฟกัสเรื่องเรื่องระยะทาง เราจะลองขับว่าดูว่ามันขับได้ไกลแค่ไหน แค่ให้ดูแป๊บเดียวว่ามันเป็นยังไง ข้างในนี่นะ Interior นี่มันไม่ค่อย อันนี้มันไม่ค่อยพรีเมียมนะมันมันมัน basic นิดหน่อยนะ มันจะแข็งนิดหน่อย มันไม่ค่อย ไม่ค่อยแพงอ่ะ ก็มีจอนี่ แล้วก็มีจอที่นี่ แล้วก็ตอนนี้โอ้เราถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้ว ข้อดีของคันนี้นะ แบตเตอรี่มันเป็น หกสิบสอง กิโลวัตต์ hour แล้วก็มันใช้ได้ ห้าสิบแปด กิโลวัตต์ hour แต่ว่ามันจะมันคงจะมี top buffer เพราะว่ามันมันชาร์จเร็วนั่นเนี่ย เราไปถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้ว เราก็ยังชาร์จ ยี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์เลยอ่ะ มันจะเป็นประมาณนี้จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็ดี เราไม่ต้องเสียเวลาเยอะ แล้วก็เราก็จะทำเหมือนทุกครั้งนะ เราจะชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ขับ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อน แล้วก็กลับมาชาร์จ แล้วก็จะขับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เราจะดูว่ามันจะขับได้ไกลแค่ไหน มันน่าจะเป็นเกือบ สี่ร้อย กิโลเมตรแล้วนะ Okay, let's check the weight. A little bit closer. Oh. nine hundred forty. Wait, whoa, whoa, whoa. nine twenty. Okay, nine twenty. I lean my head backwards, back a little bit. nine twenty. The whole car. one eight forty. Oh, shit.
แล้ววันนี้ก็อากาศดีเนี่ยมีมีแดดแล้วก็ลมน้อยนะตอนนี้ช่วงนี้ แล้วเราก็ต้องขับเก้าสิบสองกิโลเมตรต่อชั่วโมงโอ้มันมันมันเบาทำไมเนี่ยฮะ ฮาที่บอกเฮ้ยคันนี้ว่ะมันบอกว่ามันรถแล้วมันมีสี่แยกแล้วมันก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราน่าจะปิดเนี่ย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 มันจะเบาทำไมอ่ะฮะ โอเค ไม่รู้มันจะเบาเอ้ยเอ้ยหยุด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  มัน รถลุแล้วเนี่ย ใหม่เอี่ยมแล้วนะ โอเคโอเค แล้วก็ ที่นี่ก็มี เอ่อ เห็นอุณหภูมิยี่สิบสององศาข้างนอกก็ก็อุ่นดีนะ แล้วก็ตอนนี้เราใช้ไฟฟ้าแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด วัตต์เอาต่อกิโลเมตรโอ้ คันนี้น่าจะใช้ไฟฟ้าน้อยนะเนี่ย ก็แปลว่าเราคงจะขับต้องขับตั้งสี่ร้อยกิโลเมตรเลยอะ วี แอล ที พี range ของคันนี้เป็นสี่ร้อยยี่สิบกิโลเมตร อืมโอเค เดี๋ยวตอนนี้เราได้ขับหนึ่งชั่วโมงกับเออโอเคเนี่ยหนึ่งชั่วโมงกับยี่สิบนาทีนะ แล้วก็ คันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อยนะเนี่ยอือฮึแล้วเราได้ขับหนึ่งร้อยสิบสามกิโลเมตรนะแล้วถ้าเราเช็คแบตเตอรี่เนี่ยเราเหลือ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แปลว่าเราน่าจะขับได้ เกินสี่ร้อยกิโลเมตรไม่รู้ว่ามันจะเป็นสี่ร้อยสี่สิบไหม แล้วก็ผมก็ชอบ ข้างในรถเนี่ยนะมันมันกว้างดีอ่ะเนี่ยมันไม่ได้แคบเหมือน Polestar หรือว่าเอ่อ เอ็ม จี มันมีที่ ที่ปัลเลอะเลยเนี่ยเอาของเอาครัวอย่างไว้นี่ได้เอากระเป๋าเอาอะไรน้ำอะไรไว้เนี่ยแล้วก็มันไม่เกะกะขาเนี่ยใครที่มันมีขาใหญ่มันก็จะมันจะอึดอัดหน่อยนี่มันไม่เป็นไรเลยเนี่ยสบายดีอะผมชอบ รถที่มันเปิดอย่างนี้เหมือน Honda E น่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ไปถึงเรายังไม่ถึงครึ่งทางนะต้องขับอีกโคตรไกลเลยอ่ะ โอเคตอนนี้ จะหนึ่งทุ่มแล้วนะ แล้วก็เราได้ขับเอ่อสามชั่วโมงครึ่งเลยแล้วคันนี้อ่ะมันใช้ไฟฟ้าน้อยเนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบหกวัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะดีมากเลยนะเราได้ขับสามร้อยกิโลเมตรแล้วแต่ว่าเนี่ยผมเพิ่งจะเจอนะว่าที่นี่นะมันไม่โชว์มันโชว์แค่กิโลเมตรมันไม่โชว์ เขาเรียกอะไรอะ fractions แต่ว่าถ้าเรากดนี่นะ status มันจะโชว์เนี่ย ที่เราต้อง reset เราต้อง reset มันก็จะโชว์ที่นี่เนี่ยแต่ว่ามันมันอยู่ข้างหลังอันนี้มันตอนนี้มันโชว์ odometer ว่าเรารถนี่ขับกี่กิโลเมตรเราก็ต้องกดที่นี่แล้วก็มันก็จะโชว์นี่ฮะ ผมก็เพิ่งจะเจอนะแล้วก็ ถ้าจะโชว์เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่เราต้องกดที่นี่ มันก็จะขึ้นมานี่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เอ๊ะยุ่งยากว่ะทำไมมันไม่โชว์ในจอนี่ทุกอย่างเลยอะหรือว่าหลายคันนะ ทุกอย่างนี่นะข้อมูลนี่นะมันจะอยู่ในนี้แต่ว่าที่นี่ไม่มีหรอก โอเค โอเคเดี๋ยวเราก็จะขับไปอีกนิดหน่อยตอนนี้ใกล้จะจบแล้วนะแต่ว่าอุณหภูมิมันตกนิดหน่อยนะตอนนี้มันเป็นแค่สิบเก้าองศาตอนเราเริ่มขับนี่มันเป็น มันเป็นยี่สิบสองเลยมันก็จะเริ่มเย็นแล้วเนี่ย หลังจากตะวันตก เอ๊ะเนี่ย ถ้าแบตเตอรี่มันอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์นะ มันจะโชว์เปอร์เซ็นต์ในจอนี้เลยอะฮะทำไมมันไม่โชว์เปอร์เซ็นต์นี้ตลอดนะมันแปลกมากแล้วนะคันนี้มันดีไซน์ยังไงอะ <laughs> แต่ว่าโอเค นี่นะเราก็ใกล้จะจบแล้วเราจะขับไปที่เดิมเราขับไปในเมืองนิดหน่อยว่าไปทางจะเข้าเมืองตอนนี้เราก็จะกลับออกจากเมืองอีกทีหนึ่ง ฮะว่าผมรู้สึกว่าโอเค ไอ ดี สาม นี่นะมันขับมันมันดีนะมันมันขับสบายดี ช่วงล่างดีไม่แข็งไปนุ่มพอดีเลย แล้วก็มันไม่แข็งเท่า Polestar แต่ว่าซอฟต์แวร์นี่นะ น่าจะดีกว่าน่าจะดีกว่านี้ โอเคเรากลับมาที่เดิมแล้วนะแล้วก็เราต้องเช็คจอหลายที่นะแต่ว่ารถมันบอกว่าเราขับ สามร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะ แล้วก็เราเหลือตอนเรามาถึงเนี่ยเราเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจริงๆกิโลเมตรเนี่ยมันผิดนิดหน่อยผมได้วัดแล้วมัน under report ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอ่อก็แปลว่าจริงเราขับไกลกว่านั้นแล้วก็เอ่อมันบอกว่าเรามี หนึ่งร้อยสามสิบหก วัตต์ต่อกิโลเมตรแต่ว่าความจริงนะ เอ่อเราขับได้ สี่ร้อยสิบสี่ กิโลเมตรเลยแล้วก็เอ่อ consumption นี่มันเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์ต่อกิโลเมตรแล้วก็เรามี ห้าสิบห้าจุดแปด กิโลวัตต์ hour มันก็ดีนะตาม specification มันต้องเป็น ห้าสิบ ห้า กิโลวัตต์ hour เอ้ยห้าสิบแปด กิโลวัตต์ hour เราได้ ห้าสิบห้าจุดแปด ที่เหลือมันคงจะเป็นความร้อนเพราะว่าเอ่อห้าสิบแปดนั่นนะตาม specification มันเป็น มันเป็นคล้ายๆเอ่อ nominal capacity best case ใน lab ตอนเราใช้รถปกติมันจะได้น้อยกว่านั้น แล้วก็แต่ว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์ต่อกิโลเมตรนะผมถือว่าดีมากเลยนะไม่ใช่ไฟฟ้าน้อยเนี่ยมันใช้ไฟฟ้าเกือบจะน้อยเท่าโมเดลสามเลยนะถ้าเทียบกับ เอ็ม ซี Hammer คงจะน้อยกว่า เอ็ม ซี Hammer เพราะ เอ็ม ซี Hammer มัน มันมีล้ออะไรที่มันใช้ไฟฟ้ามากกว่านั้นหน่อยแต่ว่าโอเคตอนนี้นะเราจะชาร์จอีกทีหนึ่งแล้วเราจะขับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเคตอนนี้เราขับไวแล้วนะ หนึ่งร้อยยี่สิบอ้าวโอเคปกติเราจะขับหนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ว่ามันมีคนมาอะไร เข้าใจแซงมัน โอเคแล้วก็ตอนนี้นะเราใช้ ล้อสองร้อยสิบสองวัตต์เอาต่อกิโลเมตรอืม โอเคแต่ว่าเราอยู่บนดอยนิดหน่อยก็ถือว่าดีนะเพราะว่ามันเป็นกลางคืนเนี่ย สิบสามจุดห้า องศาถ้ามันเป็น ยี่สิบ ยี่สิบห้า องศากลางวันนี่น่าจะเป็นประมาณสองร้อยวัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะ แล้วก็ผมก็สังเกตนะว่าคันนี้นะมันเก็บเสียงดีแล้วนะคุณก็สังเกตไหมเราขับหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วมันเงียบดีแล้วนี่นะ ก็เป็นรถเยอรมันนะ Volkswagen เขาก็ดีไซน์รถเยอรมันสำหรับขับเร็วได้ที่ออโตบาน ด้านในนี้ก็มีไฟ ambient light เป็นสีแดง ผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนสีได้ไหม แต่มันก็ สวยดีนะ มันดู มันทำให้มันดูพรีเมียมหน่อย
That baby, you can't satisfy. Well, I guess you want an explanation. Yeah, I've tried so hard to let you down gently, but you don't seem to notice, baby.
โอเคเรากลับมาที่เดิมนะ แล้วก็เราเช็คข้อมูลนะ เนี่ยเราใช้แค่ สองร้อยเจ็ด วัตต์เอาต่อกิโลเมตรละ น้อยมากเลยนะ เราขับเร็วนะเนี่ย แล้วก็ใช้แค่ สองร้อยเจ็ด แล้วก็ตอนเรามาถึงนี่นะ เราเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเราขับได้ สองร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร แต่ว่าอย่าลืมนะว่ารถคันนี้มัน under report นะ มันเป็นนี่มันเป็นมากกว่า สองร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร ก็ถ้าเราบวกลบคูณหารนะ แปลว่าเราสามารถที่จะขับได้ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรเลย แล้วก็ เราใช้ไฟฟ้าแค่ สองร้อยห้า วัตต์เอาต่อกิโลเมตร สองร้อยห้า นะ น้อยมากเลยนะ หลายคันนี่มัน แบบอย่าลืมนะว่าตอนนี้มันเป็นกลางคืน ข้างนอกเป็นแค่ สิบ ประมาณ สิบถึงสิบสอง องศา ถ้าเป็นคันอื่นนะถ้าขับกลางคืนนะเหมือนเหมือน Polestar น่ะแดกไฟฟ้านักเนี่ยกลางคืนนะแต่คราวนี้เนี่ยถึงแม้ว่ากลางคืนนี้ก็ใช้ไฟฟ้าน้อยนะ อันนี้ผมถือว่าดีมากเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะที่มันดีอ่ะ ตอนเราขับเร็วนั่นนะเราก็สามารถที่จะได้ ห้าสิบห้าจุดหก กิโลวัตต์ hour มันเกือบจะไม่ลดลงถ้าเทียบกับ เก้าสิบ กิโลวัตต์ hour นะ แปลว่า คันนี้แบตเตอรี่มันคงจะดี มันคงจะมี low เอ่อเขาเรียกอะไร low internal resistance e-tron เนี่ยนะผมวัดดูตอนนั้นมันเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์มากกว่าหมายว่ามันก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หายไปอ่ะมันเป็นความร้อน แล้วก็รถที่ไม่ดีที่แบตเตอรี่ไม่ดี เช่น Honda E อันนั้นนี่ตอนขับเร็วนี่ตั้ง ห้าเปอร์เซ็นต์เลยหายไปเป็นความร้อนนะคันนี้นี่ดีมากเลยนะ แล้วก็เรื่องชาร์จนี่มันจะเป็นอีกวิดีโออื่นต่างหากนะ นั้นโอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ